ผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมทันทีครับนี่คือ action สุดท้ายในเกมนี้อย่างแท้จริง อู้เดี๋ยวคงจะไม่มีผู้เล่นราชบุรีเข้ามาก่อนแล้วมั้งครับเนี่ยโอ้โห
บุรีรัมย์เอาแล้ว
อู้แต่คนนี้ที่น่าจะเจ็บใจสุดๆเลยครับอุตส่าห์เซฟได้แล้วครับอ่าครับแบบนี้จบชัวร์แล้วครับไม่มีอะไรแล้วครับ พีทีประจวบ เอฟ ซี ครับเสมอกับราชบุรีมิตรผลเอฟซีไปแบบ
บุรีรัมย์หนึ่งศูนย์แล้ว
สุดมันเลยนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
เอาบุรีรัมย์ครับ
โอ้ก็ต้องบอกว่าเป็นดราม่าจริงๆครับในช่วงท้ายเกมครับ พีทีประจวบทำท่าจะได้ประตูชัยครับจากจุดโทษของวิลเลียมมอต้าครับนาทีที่ เก้าสิบบวกแปดครับยิงเข้าไปแล้วครับแต่ตัดมาสักครู่เดียวนะครับเป็นราชบุรีมาได้จุดโทษ ตอนแรกเนี่ยทางฝั่งฟิลิปโรเลอร์ยิงนะครับ ยิงไม่เข้าครับโดนณัฐพงษ์ขจรมาลีเนี่ยเซฟแต่ว่ามีด้านของฟิลิปโปสยาเนี่ยเข้าไปในเขตโทษก่อนครับก็ทำให้ได้ยิงใหม่ก่อนที่เฟนลองจิวจะยิงเข้าไปครับทำให้สองทีมเสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่งครับแบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนนครับ
วันนี้เวลาในการถ่ายทอดสดหมดแล้วครับคุณรัชนิตพงศ์วรสลินครับและผมจรวัฒน์คลิปไหวขอบคุณที่ตามพบใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ